สวัสดีครับ เกษตรหมูพอเพียง สวัสดีพี่น้องช่องยูทูบเกษตรหมูพอเพียง มื้อนี้สิมาให้ความรู้พี่น้อง มาพามาเบิ่งภายในสวนลิ้นจี่พร้อมกัน ตอนนี้ลิ้นจี่ นพ.1 ตอนนี้ก็อัปเดตของเป็นวันที่ 24 ครับ 24 ตุลา อากาศเย็นหน่อยหนึ่ง ก็บ่ถึงกับเย็นคัก ตอนนี้ลิ้นจี่ นพ.1 ตอนนี้ผู้ใดมีสวนลิ้นจี่ นพ.1 ก็เริ่มสะสมตาดอกได้พี่น้อง ตอนนี้อยู่สวนเกษตรหมูพอเพียงนี่อยู่นี่ก็ ผมเริ่มสะสมตาดอกแล้วครับ ตอนนี้ก็ปุ๋ยที่สะสมตาดอกที่เหมาะสมที่สุดก็คือตรงนี้ ฉีดทางใบอย่างเดียวเลยพี่น้อง ทางพื้นบ่ต้องรดน้ำเลยครับ ไผมีต้นลิ้นจี่ช่วงนี้ คันเฮารดน้ำมันสิมีไนโตรเจนภายในพื้นดินสูง ยินข่าวว่าฝนสิเข้าวันที่ 28 29 26 นี่ครับ พี่น้องก็บ่ต้องไปรดน้ำตามนะครับ ถ้าลิ้นจี่ผู้ใดมีใบอ่อนแบบนี้พี่น้อง ก็ใส่ปุ๋ยกดยอดเลยพี่น้อง ปุ๋ยก็ใส่ 0 52 34 พี่น้อง อย่าลืมเลยพี่น้อง 0 52 34 100 กรัมครับพี่น้อง ต่อน้ำ 20 ลิตรครับ ผสมบวกแคลเซียมโบรอน แล้วก็ให้มันใบอ่อนก็บวกยาฆ่าแมลงมานำ แล้วก็บวกแมกนีเซียมพร้อมครับ แมกนีเซียมผงก็ซองหนึ่งประมาณ 45 บาทนี่ครับ เบิ่งภายในสวนเกษตรหมูพอเพียงก็ตอนนี้ก็มีความพร้อมแล้วครับ ก็เพราะว่าคันเฮาบ่ฉีดสะสมตาดอก ฝนตกมาภายในอีก 2-3 มื้อฝนตกมาเขาจะขึ้นใบพี่น้อง อันนี้ใบ ก็เรียกว่าใบแก่นี่ครับ ใบพร้อมสิออกดอกพี่น้อง ลิ้นจี่นี่พร้อมสิออกดอกเลยพี่น้อง ประมาณเดือนพฤศจิกา ปลายเดือนก็เริ่มออกดอกแล้วครับ นี่ครับ ก็เรียกว่าสะสมตาดอกนี่ครับ ตอนนี้มีความสมบูรณ์ครับ อันนี้ก็ต้นทุเรียนจันทร์ทิพย์พี่น้อง นะครับ นะครับ อยู่ประมาณนี้นะพี่น้อง ถ้าฝนตกก็บ่ต้องหดน้ำนะพี่น้อง ก็หลังฝนตกปั๊บประมาณเดือนพฤศจิกาพี่น้องบ่ต้องไปหดน้ำ ปล่อยเขาไปตามธรรมชาติเลยครับ ถ้าเฮาไปหดน้ำเมื่อใด เขาจะเกิดความชื้นในดินสูงครับ นี่ครับ พาเบิ่งภายในสวนครับ ตอนนี้ก็ใบเขียวเข้ม มีความพร้อมเลยพี่น้อง ก็ฉีดฮอร์โมนสม่ำเสมอ อาทิตย์ละครั้งก็ได้พี่น้อง อยากให้ดีก็ 7 มื้อทีหนึ่งพี่น้อง เพราะว่าฉีดจักสามเทื่อก็น่าจะพอ ปุ๋ยเกล็ด 0 52 34 อย่าลืมเด้อพี่น้องเอฟซี นี่ครับ มาเบิ่งต้นนี้ครับ ปลูกใหม่ครับ ปลูกได้ 2 เดือน นี่ครับ ปลูก 2 เดือนที่ปลูกแซม เป็นลำไยน้อยเลย เปลี่ยนเป็นลิ้นจี่ ลิ้นจี่ไซส์นี่ไซส์ต้นละพันพี่น้อง ปลูกปั๊บงามปั๊บเลยพี่น้อง เดี๋ยวรอบหน้าจะช่วงออกดอกมาให้เบิ่งพี่น้อง นี่ครับ การซื้อลิ้นจี่ต้นใหญ่ไปปลูก มันสะดวกครับพี่น้อง นี่ครับ ปลูกปั๊บเขารอการออกดอกเลยพี่น้อง ใบเขียวเข้มก็ เดี๋ยวสิออกดอกแล้วพี่น้อง ประมาณเดือนหนึ่งก็เริ่มออกดอกแล้วครับ ก็ตอนนี้มีกิ่งตอนก็ยังมีคือเก่าพี่น้อง ใผสนใจกิ่งตอนก็ กิ่งใหญ่ๆ งามๆ นี่ครับ ปลูกให้เบิ่งครับ ตัวอย่างครับ สนใจก็ทักมาพี่น้อง เบอร์โทรก็ 0810299938 เกษตรหมูพอเพียงการันตีพี่น้อง ซื้ออยู่นี่เฮาให้ความรู้พร้อม ให้ข้อเสนอแนะครับ บ่ทิ้งกันพี่น้อง นี่ครับ รับรองครับ นี่ครับ อันนี้ใบมีความพร้อมแล้วพี่น้อง ลิ้นจี่พร้อมที่จะออกดอกแล้วครับ นี่ครับ ใบเขียวเข้ม ใบงามพี่น้อง ถ้าเป็นใบอ่อนประมาณนี้ก็ต้องอัดปุ๋ย 0 52 34 ประมาณสักสามสี่รอบพี่น้อง ก็พอดีพี่น้อง โลหนึ่งก็ประมาณ 90 บาท ก็บ่แพง ก็อยากให้เอฟซีทุกท่าน ให้ติดตามนะพี่น้องเด้อ เพราะว่าน้ำบ่ต้องหดเด้อพี่น้องเด้อ ไผมีต้นลิ้นจี่อยู่บ้านอยู่ซ่อง ลิ้นจี่ นพ.1 งดน้ำเลยครับ ภายในเดือนพฤศจิกาบ่ต้องหดน้ำ เขาเริ่มออกดอกเขาจั่งหดน้ำเด้อพี่น้องเด้อ ตามนั้นนะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ความรู้เล็กๆน้อยๆ จากเกษตรหมูพอเพียงกะ อย่าลืมฉีดปุ๋ยสะสมตาดอกเลยนะครับ 0 52 34 ฉีดตอนนี้ได้แฮงดีครับ หลังฝนตกก็ฉีดประมาณสักสองสามครั้งก็พอดีครับพี่น้อง นี่ครับ สวนลิ้นจี่งามๆพี่น้อง อันนี้ครับการันตีครับ การันตีมีป้ายให้เบิ่งพร้อมครับ สมาร์ทฟาร์มเมอร์ครับ เกษตรหมูก็เฮ็ดภายในสวนนี่ครับ อันนี้เขาเจ้า นี่ครับ ตามนั้นพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เกษตรหมูพอเพียง งดน้ำนะครับ ไม่ต้องรดน้ำนะ ลิ้นจี่ นพ.1 ฉีดปุ๋ยเก็บสะสมตาดอก 0 52 34 ดอกจะได้ดกๆ สวัสดีครับ